คนยากคนจนเนี่ยจะไม่มีทรัพยากรอะไรแล้วนะครับเขาก็จะเหลือแค่เศษอาหาร
ครับ
แต่ว่าเศษอาหารเนี่ยครับถูกบริหารจัดการได้แล้วนำไปเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนเอง สมมุติว่าได้ปุ๋ยออกมาเนี่ยชุมชนก็สามารถที่จะนำไปปลูกพืช
ได้เงิน Shark ไปเนี่ย กี่ปีคิดว่าจะคืนทุนคะ
ก็ได้ประมาณสองปีครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือคุณต้องเอาอะไรร้อยล้านน่ะถึงจะได้ห้าล้าน
เออ
มันปีที่แต่ up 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 ขึ้นนะครับ ตามคำเลยครับ คือ upcycling
โคตรชอบเลยผ้าขาวม้าชื่อแบบปากกำม้าเนี่ยแบบ เท่มาก
ครับ Betterfly เราเป็น Climate Tech ที่ทำเรื่องขยะอินทรีย์อย่างเดียว ถ้าเกิดเราจัดการขยะอินทรีย์ได้ ขยะอื่นๆ จะถูกจัดการได้ง่ายมาก เราเลยพัฒนาเทคโนโลยี และเราเป็น Social Enterprise ด้วย เราก็ร่วมมือทำงานกับชุมชน เราเรียกขยะอินทรีย์เหล่านี้ว่าทรัพยากรนะครับ เรานำทรัพยากรมาให้ชุมชนบริหารจัดการเป็นผลผลิตออกมา หลังจากนั้นเนี่ยชุมชนก็ช่วยไปขาย เราก็ช่วยไปขายด้วยนะครับ มูลค่านี้เชิญกลับไปได้เนี่ยเป็นเงินถึง สองแสนล้านบาท วันนี้เรามาหานะครับ strategic partner ด้วยเงินลงทุน ห้า ล้านบาท แลกกับหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
Product ของเราคืออะไรครับ
ของเราเนี่ยลงทุนเพื่อทำ bioreactor bioreactor เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเครื่องเลี้ยงหนอนอัตโนมัติวงแรกเนี่ยก็คือ bioreactor ออกมาชั้นล่างสุดก็เป็นเป็น greenhouse gas หลังจากเปลี่ยนเป็น greenhouse gas แล้วเนี่ยเราจะ verify นะครับด้วยระบบ ไอ โอ ที ของเราแล้วก็เปลี่ยน กลิ่นเนี้ยให้เป็นปุ๋ยวนกลับไปที่ระบบเกษตรครับตัวที่สองก็คือเวลาเอาขยะอินทรีย์ไปให้หนอนกินนะครับ หนอนเนี่ย จะต้องถ่ายออกมา พอถ่ายออกมาแล้วเนี่ย จะได้ปุ๋ยครับ Product ที่สองของเราคือปุ๋ย แล้วก็ Product ที่สามของเราก็คือตัวหนอนเองที่เขากินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะโตหลายพันเท่านะครับแล้วก็วนกลับไปที่อาหารสัตว์
หนึ่งคือเราขายตัว bioreactor เนี่ยไปตามชุมชนหรือไปตามอุตสาหกรรมต้องมี maintenance เราได้ค่า maintenance เราได้อะไรไหม
ตอนนี้เท่าเท่าที่เราคิดนะครับยังไม่มี maintenance เราจะทำ maintenance ให้ต่ำที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วหัวใจของเราครับเรียนตรงๆคือคนยากคนจนเนาะคนยากคนจนเนี่ยจะไม่มีทรัพยากรอะไรแล้วนะครับเขาก็จะเหลือแค่เศษอาหารแต่ว่าเศษอาหารเนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยรังเกียจหมดนะครับแต่เราจะทำยังไงให้เศษอาหารเนี่ยมันบริหารจัดการถูกบริหารจัดการได้แล้วนำไปเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนเอง สมมุติว่าได้ปุ๋ยออกมาเนี่ยชุมชนก็สามารถที่จะนำไปปลูกพืชปลูกผัก
ผมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วผมคิดว่า ทาง startup เนี่ยต้องการแรงสนับสนุนนะครับในการที่จะไปต่อแล้วผมคิดว่า potential มีเยอะมากแล้วผมอยากจะเสนอที่ห้าล้านบาทแล้วก็ หุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
พวกเราปาป้าเปเปอร์เป็น green technology ที่มี solution ในการนำวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตรมาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์รักโลก โดยกระบวนการผลิตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ สินค้าเรามี สาม หมวดด้วยกันครับ คือปาป้าแพ็คเป็น packing logistics ปาป้าพลัสเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารและการแพทย์ และพับแลบโรงต้มเยื่อชุมชน สินค้าของเราปล่อย carbon footprint น้อยกว่ากระดาษอื่น จากตาราง carbon footprint ของเว็บไซต์ ที จี โอ เราสร้าง ecosystem จากผู้ได้รับผลกระทบฝุ่น พี เอ็ม ในภาคเหนือครับ
แล้ว Shark รู้ไหมคะว่าเพียงแค่คนไทย หกสิบหก ล้านคนเนี่ยใช้บรรจุภัณฑ์ของเราแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นค่ะ ต่อปีนะคะ เปลือกข้าวโพดเนี่ย สองแสน ตันเนี่ยจะหมดหายไปจากจังหวัดเชียงใหม่ แล้ว Shark คิดดูสิคะว่าถ้าเราไปต่อกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยมันจะเป็นยังไง วันนี้เราขอเงินลงทุน สอง ล้านบาทค่ะ แลกกับหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทำมาจากข้าวโพดใช่ไหม
ข้าวโพดครับ
เรามีโรงงานที่จะเอาไปทำตรงนี้แล้วเหรอครับ
เรามีโรงงาน prototype ครับ Shark ครับ อยู่ที่โรงงานของป้าไพเปอร์เราเลย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำเลยครับ
Prototype ก็แสดงว่าสมมติถ้าเรามีข้าวโพดมาให้เยอะจริงๆก็ยังทำทำไม่ทันใช่ไหม
ขออนุญาตแบ่งเป็น สาม เฟสดังนี้ครับ ในกระบวนการต้มแปลงเศษข้าวโพดมาเป็นเยื่อครับ อันนี้เราสามารถทำได้วันละ สอง ตันอยู่แล้ว แต่ในกระบวนการทำ Product เนื่องจากเรามี Product เอส เค ยู เยอะมาก แต่ปีนี้เราเน้นเรื่อง Food Grade กับ Medical Grade เราเลยขยายโรงงานครับ แล้วก็นำเข้าเครื่องจักรที่ผลิตได้ระดับต้นแล้วกันครับ
ที่ว่าปล่อย carbon footprint ในกระบวนการผลิตกระดาษน้อยกว่าคนอื่นนี่ถ้าเราเทียบสัดส่วนจากการกระบวนการผลิตกระดาษปกติเนี่ยเราปล่อย carbon footprint น้อยกว่ายังไงฮะ
กระบวนการผลิตของเราเนี่ยปล่อย carbon footprint ออกมาเป็นค่าตัวเลขที่เป็น carbon footprint product นะครับ น้อยกว่ากระดาษยูคาลิปตัส แล้วก็กระดาษลังเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้เงิน Shark ไปเนี่ย กี่ปีคิดว่าจะคืนทุนคะ
ถ้ายอดขายเติบโตอีกเท่าหนึ่งเป็น เจ็ด ล้านบาท กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณล้านสี่ก็ได้ประมาณ สอง ปีครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือคุณต้องเอาอะไรร้อยล้านน่ะถึงจะได้ห้าล้านคืนน่ะ
เออ
ด้วยจุดต่างเราคือเปลือกข้าวโพดที่ไม่ใช่ชานอ้อย แล้วมี story เรื่องของลมหายใจของคนเชียงใหม่ของคนภาคเหนือ และเรื่องของการ Recovery ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนืออีกด้วยครับ ผมเชื่อว่าสุดท้ายผู้บริโภคคนไทยจะตระหนักได้ครับว่า climate change มาถึงใกล้ตัวเราขึ้นมาเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเมื่อพรบ climate change มาครับ Shark เมื่อโดนภาษีคาร์บอนเข้าไปยังไงก็ต้องปรับครับ เพราะว่าธุรกิจประเทศไทยปล่อยคาร์บอนเกินโควต้ามากๆครับ
ผมเสนอเลยดีกว่า ผมเสนอ สี่ ล้านที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเชื่อใน potential ธุรกิจ และผมเชื่อในสิ่งที่ทำดีกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะประเทศไทยปัญหาฝุ่น สองจุดห้า นะครับ เป็นเรื่องที่ critical มาก งั้นถ้าเกิดมีธุรกิจอะไรที่ช่วยประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโต มี sustainability ด้วยตัวเองนะครับ ทั้งในแง่ของตัวธุรกิจ แล้วก็ในแง่ของสังคม ผมว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากเข้าไปช่วยครับ
คุณธเนศ ทำสินค้าน่ารักจากผ้าขาวม้าในนามแบรนด์ปากาม้าครับ มาสู่แนวความคิด Upcycling สินค้า Craft and Sustainability บนตัวผมสำริดในแบรนด์ พี เค เอ็ม ครับ ทั้งสองแบรนด์เราอยู่ภายใต้บริษัทปากาม้า thailand จำกัด ปากาม้า thailand ทำสินค้าของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว จึงเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เรามองหาวัสดุที่เรียกว่าวัสดุ upcycling ครับ จากผ้าขาวม้าเคลือบยาง สามารถทำสินค้าที่เป็นคอลเลกชัน craft ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เราสองคนมุ่งมั่นที่อยากจะทำสินค้า Sustainable สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ผ้าขาวม้าของไทย น้ำยางของไทย ให้ไปสู่สากลครับ เชิญทุกท่านมาร่วมลงทุนกับเราครับ สามล้านกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สินค้าของเราเนี่ย sustainable เนี่ยมันมันเป็นยังไง
วัตถุดิบที่สำคัญอันแรกเนี่ยคือน้ำยาง น้ำยางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองครับ ผ้าขาวม้าเป็นโครงสร้างการผลิตในท้องถิ่นในบ้านเราทั้งสิ้น และตัวที่สามครับ ในกระบวนการผลิตการเคลือบการโค้ดเป็นงานคราฟต์ทั้งหมด พลังงานที่ใช้ครับ ใช้การอบผ่านแสงแดดครับใบนี้
ผมเดินไปดูได้ก็ได้ครับ
เดินดู
เป็นใบพิเศษ
ขอดูขอดูขอดู
เชิญ shark
ขอดู
เป็นเศษผ้าขาวม้าล้วนๆครับ
ก็เท่ดี
ใช่ป่ะ
แล้วแล้วกันน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
กันน้ำด้วย
กันน้ำ
กัน
ครับ
กันน้ำ
น้ำครับ มูลค่าที่เราขาย เราก็ขายน้องๆฝ่ายถาก อย่างใบที่คุณเต้ถืออยู่เนี่ยครับ ใบนี้จะราคาเกือบ หกพัน บาท
อ๋อ
ใบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นใบที่คุณหมูถืออยู่
อืม
ใบนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน
แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ upcycling ลองลองอธิบาย upcycling
Upcycling เนี่ยต่างจากรีไซเคิลตรงที่รีไซเคิลเนี่ยเวลาเอากลับมาใช้แล้วครับ คุณสมบัติแล้วก็รูปแบบของมันจะลดลงครับ แต่ถ้าเป็น upcycling เนี่ยครับ จากเศษผ้าขาวม้าที่เหมือนขยะ แล้วกลายมาเป็นอย่างนี้ แล้วมูลค่าเพิ่มขึ้นอีก สิบ เท่า หน้าตาสวยขึ้นออกเป็น Product ที่ modern และทันสมัย มันปีแต่ up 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 ขึ้นนะครับ ตามคำเลยครับ คือ upcycling
โคตรชอบเลยผ้าขาวม้าชื่อแบบ ปากาม้าเนี่ยแบบ เท่มาก ชอบ ผมอยากจะเสนอครับ แต่ผมแค่คิดว่าแบบ ทุกคนเขาเคี่ยวมากเลยอะ คือแบบ
ผมจะไปช่วยเขาทำ margin เพิ่ม
เราคิดว่าเราอยากช่วยแบรนด์คนไทยก็ผมเสนอสาม สามล้านบาทที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สามล้านบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวเลขที่แบบ พอพอรับได้
ผมเสนอเท่า Shark เต้ก็แล้วกัน
เฮ้ยแต่ผมช่วยได้นะเอาจริงผมแค่พูดไปงั้นแหละจริงๆช่วยได้
อะไรอ่ะ
อ่าสามล้านบาทยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับจะ
อ่ะ
อันนี้ยี่ห้า
ช่วยนะ ช่วยช่วยคิด strategy กับช่วยทำหลังบ้านให้
สามล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กันครับผมเป็นผู้จัดการโรงงานการเมนต์มาก่อน
อ๋อ
แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับการเงินผมอยู่ธุรกิจการเงินนะครับประกันชีวิตเราก็ต้องบริหารเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆแน่นอนอยู่แล้วอาจจะไม่เก่งดิจิตอลเท่าคุณหมูนะครับแต่ว่า Prudential ก็เป็น Market Share ดิจิทัลอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
ก็เสนอที่สามล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน
ใน Shark Tank Thailand season 5 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดล้านห้าแสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง ดับเบิลยู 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 ดอท shark tank thailand ดอท คอม.